โครงการรถไฟความเร็วสูงสายใต้ช่วงหัวหินปาดังเบซาร์ระยะที่ 2 เป็นหนึ่งในแนวคิดโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เนื่องจากเป็นการต่อขยายจากระยะที่ 1 ซึ่งเชื่อมกรุงเทพมหานครกับหัวหิน ลงสู่ภาคใต้ตอนล่างครอบคลุมหลายจังหวัดสำคัญและมีเป้าหมายเชื่อมโยงประเทศไทยเข้ากับมาเลเซียอย่างเป็นรูปธรรมผ่านระบบรางความเร็วสูง โครงการนี้มีระยะทางรวมประมาณ 759 กิโลเมตร ถือเป็นเส้นทางที่ยาวและท้าทายที่สุดสายหนึ่ง หากเทียบกับโครงการรถไฟความเร็วสูงสายอื่นของประเทศ แนวคิดหลักของโครงการนี้คือการยกระดับการเดินทางระยะไกลจากกรุงเทพมหานคร และภาคกลางตอนล่างลงสู่ภาคใต้ให้รวดเร็วปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้นปัจจุบันการเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปยังจังหวัดภาคใต้ตอนล่างเช่นสงขลายะลาหรือชายแดนไทยมาเลเซียต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นทางรถยนต์รถไฟทางคู่หรือเครื่องบินซึ่งแต่ละรูปแบบก็มีข้อจำกัดแตกต่างกัน รถไฟความเร็วสูงสายใต้ระยะที่ 2 ถูกมองว่าเป็นคำตอบในการลดระยะเวลาเดินทางลงอย่างมาก และเพิ่มทางเลือกใหม่ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว เส้นทางตามแนวคิดเบื้องต้นจะเริ่มจากหัวหิน ผ่านจังหวัดสำคัญของภาคใต้ตอนบนและตอนกลาง เช่นประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาก่อนจะไปสิ้นสุดที่ปาดังเบซาร์ซึ่งเป็นด่านชายแดนหลักในการเชื่อมต่อกับระบบรางของมาเลเซีย การเลือกปาดังเบซาร์เป็นปลายทางไม่ได้มีความหมายแค่การเดินทางภายในประเทศ แต่ยังเป็นประตูสู่การเดินทางข้ามพรมแดนไปยังรัฐทางตอนเหนือของมาเลเซีย และต่อเนื่องไปถึงเมืองใหญ่เช่นปีนังหรือกัวลาลัมเปอร์ในอนาคตหากมีการเชื่อมโยงระบบรถไฟความเร็วสูงระหว่างสองประเทศอย่างจริงจัง ในเชิงเศรษฐกิจโครงการนี้ถูกมองว่าเป็นตัวเร่งการพัฒนาภาคใต้ในระยะยาว เมืองตามแนวเส้นทางจะได้รับประโยชน์จากการเข้าถึงที่รวดเร็วขึ้น ทั้งด้านการท่องเที่ยวการค้าขายและการลงทุนเมืองท่องเที่ยวอย่างหัวหินชุมพรสุราษฎร์ธานีหรือสงขลาอาจกลายเป็นจุดหมายที่สามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงส่งผลให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติสามารถวางแผนการเดินทางได้สะดวกขึ้น ธุรกิจโรงแรมร้านอาหารและบริการต่างๆ มีโอกาสเติบโตตามมา นอกจากนี้ภาคใต้ยังเป็นพื้นที่ที่มีบทบาทสำคัญด้านโลจิสติกส์และการค้าระหว่างประเทศ การมีรถไฟความเร็วสูงเชื่อมถึงชายแดนมาเลเซีย จะช่วยเสริมศักยภาพของประเทศไทยในฐานะศูนย์กลางการคมนาคมของภูมิภาค การขนส่งผู้โดยสารข้ามประเทศอาจเป็นก้าวแรก ก่อนต่อยอดไปสู่การพัฒนาระบบรางที่เชื่อมโยงการเดินทางและเศรษฐกิจของอาเซียนเข้าด้วยกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้น อย่างไรก็ตามความท้าทายของโครงการนี้ก็มีอยู่มากเช่นกัน ด้วยระยะทางที่ยาวถึงประมาณ 759 กิโลเมตร ทำให้ต้นทุนการก่อสร้างสูงมาก ต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลทั้งในส่วนของงานโยธาระบบรางสถานีและเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูง นอกจากนี้ภูมิประเทศของภาคใต้มีความหลากหลาย ตั้งแต่พื้นที่ชายฝั่งพื้นที่ภูเขาไปจนถึงพื้นที่ชุ่มน้ำ ซึ่งล้วนต้องการการออกแบบทางวิศวกรรมที่ซับซ้อน เพื่อให้โครงการมีความปลอดภัยและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนท้องถิ่น อีกประเด็นสำคัญคือจำนวนผู้โดยสารในระยะยาว โครงการรถไฟความเร็วสูงจำเป็นต้องมีปริมาณผู้ใช้บริการที่เพียงพอ เพื่อให้คุ้มค่ากับการลงทุนการประเมินความต้องการเดินทางของประชาชนในแต่ละช่วงของเส้นทางจึงเป็นเรื่องละเอียดอ่อน โดยเฉพาะในบางจังหวัดที่มีประชากรไม่หนาแน่นเท่าภาคกลางหรือภาคตะวันออก รัฐจำเป็นต้องวางแผนบูรณาการกับระบบขนส่งอื่น เช่นรถไฟทางคู่รถโดยสารประจำทางและสนามบินเพื่อให้รถไฟความเร็วสูงกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเดินทางโดยรวม ไม่ใช่โครงการที่แยกออกมาโดดเดี่ยว สถานะของโครงการในปัจจุบันยังอยู่ในขั้นเสนอแนวคิดและการศึกษาความเหมาะสม ยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายด้านงบประมาณ รูปแบบการลงทุนหรือเทคโนโลยีที่จะใช้การคาดการณ์ระยะเวลาการก่อสร้างและเปิดให้บริการอยู่ราวปี 2037 ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าโครงการนี้เป็นแผนระยะยาว ต้องผ่านกระบวนการพิจารณาอีกหลายขั้นตอน ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม และการเมืองการเปลี่ยนแปลงนโยบายของรัฐบาลในอนาคตก็อาจส่งผลต่อทิศทางของโครงการได้เช่นกัน ในมุมของประชาชนโครงการรถไฟความเร็วสูงสายใต้ระยะที่ 2 มักถูกมองด้วยความคาดหวังและความกังวลควบคู่กัน ความคาดหวังคือการเดินทางที่รวดเร็วขึ้น ลดความเหนื่อยล้าจากการเดินทางไกล และเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับพื้นที่ท้องถิ่น ขณะที่ความกังวลคือผลกระทบจากการเวนคืนที่ดิน เสียงรบกวน และการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของชุมชน รัฐจึงจำเป็นต้องมีการสื่อสารที่ชัดเจน เปิดรับฟังความคิดเห็น และออกแบบมาตรการเยียวยาที่เหมาะสม เพื่อให้โครงการได้รับการยอมรับจากสังคมในวงกว้าง เมื่อมองในภาพรวม รถไฟความเร็วสูงสายใต้ช่วงหัวหิน ปาดังเบซาร์ ระยะที่ 2 ไม่ได้เป็นเพียงโครงการคมนาคม แต่เป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์การพัฒนาประเทศในระยะยาว หากสามารถดำเนินการได้สำเร็จ โครงการนี้จะเปลี่ยนโฉมการเดินทางจากกรุงเทพมหานคร สู่ภาคใต้ และยกระดับบทบาทของประเทศไทยในเครือข่ายคมนาคม ระดับภูมิภาค อย่างไรก็ตามความสำเร็จของโครงการจะขึ้นอยู่กับการวางแผนที่รอบคอบ ความโปร่งใสในการตัดสินใจ และความสามารถในการบริหารจัดการโครงการขนาดใหญ่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน และประเทศในอนาคต